สวัสดีครับ มาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมมีเรื่องราวประสบการณ์เจอผีของปู่สารคามที่หลายๆคนนั้นก็อาจจะรู้จัก เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ก่อนอื่น ผมขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และก็หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมกันได้เลย กราบนมัสการครับปู่สารคามครับ
เออ
ครับ ผมเวลาทศรัสมิ์นะครับ
เออ
ครับ วันนี้ผมจะมาสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับการเจอผีของปู่นะครับ
มันก็มีมันมันมีตั้งแต่ช่วงปู่ เดินธุดงค์ก็มีบทใหม่ๆก็มีนะ
ครับ ผมอยาก
บท
อยากฟังตอนที่ปู่เดินธุดงค์นะครับ
เดินธุดงค์
ครับ
อยู่ในถ้ำ
เออ อยู่ในถ้ำครับ
มันมันผีผีคนละอย่างนะ คือคือผีเอ่อผีบางบทแบบว่าตอนเย็นๆอย่างนี้จะเห็น
อ๋อ
เอ่อปรากฏเห็น เดิน เหมือนกับคนเดินไปแต่หายหายหายตัวไป
ครับ
หายหายเดินเดินไปเหว หายไปเลยอย่างนี้นะ
ครับ
เออ
เรื่องราวมัน
ก็มี
มันเป็นยังไงนะครับ
เรื่องราวก็ปู่ไปเดินธุดงค์ไป ภูพานคำ จังหวัดหนองบัวลำพูนี่แหละไปเดินธุดงค์ไปก็ไปเจอ ถ้ำถ้ำสิงห์เขาเรียกว่าถ้ำผาสิงห์
อ๋อครับ
ปู่ไปเดินธุดงค์ไปอ่า พรรษาประมาณพรรษา แค่หกพรรษานี่แหละ
ครับ
หกพรรษาปู่เดินธุดงค์ไปถ้ำสิงห์พอดี ไปมันมีบางบทมันมี ผีบางบทก็เยอะแล้วก็เหล่าเทพเทวาก็เยอะแล้วก็ผีภูเขาก็เยอะ ปู่ก็เลยไปปรากฏอยู่ ไปบำเพ็ญอยู่ เอ่ออยู่เป็นเดือนนะ
ครับ
เออปากพอมันสงัดดีก็เลย พอพอไปอยู่ พอไปอยู่เป็นเดือน
ครับ
ก็เลยปรากฏ อ่าปรากฏขึ้นมา เอ่อ มีผีอ่าผี แบบว่าวิญญาณอ่ะวิญญาณแบบ อะไรๆที่เขามาชวนให้ให้เราเดินไป ตามเขาน่ะ
ครับ
เออแล้วก็ แบบเขาจะสะกดจิตเรานะ สะกด ให้เดินไปตามไปเรื่อยไปเรื่อยแต่ผีตัวหนึ่งว่าไม่ต้องตามไป เขามาหลอกเขาบอกงี้นะ
ครับ
ผีตัวนี้จะหลอกให้เราไปเดินเดินเดินไปเหวไหม
ครับ
ตกเหว เออตกเหวตาย เหวมันก็ลึก ลึก
ลึกประมาณไหนครับ
เออ ลึกก็ โอ้ไม้ไผ่นี่ประมาณ ยาวๆนี่จากสี่ไม้เนี่ยวัดวัดได้สี่ไม้นี่นะ
อ๋อครับ โอ้มันก็
ตกไป
ตกไปมันก็ตายเลย
เออตกไป เออไม่ต้องรอวันคืนมาตายเลยแหละ
<chuckles> ครับ
เออมันมีหินเยอะหินอยู่ข้างล่างมีแหลมๆโน่เยอะแยะ
โอ้โฮ
เออ ผมก็เลยเออไม่ไม่ไปมันมันจะมี ในช่วงเดินธุดงค์แล้วก็เดินธุดงค์อีกเอ่อช่วงช่วงจะไปถึงภูเขานี่มันก็เจอไปเรื่อยนะ
ครับ
ไปปรากฏไปปรากฏอยู่ที่ เอ่อ อำเภออำเภอ อำเภอเอ่อสุวรรณคูหา
ครับ
คูหาก็ไป ก็ก็มีผีเขาเรียกให้ให้เข้าไปโปรดสัตว์ก็เลยเข้าไป
ผีแสดงว่าผีที่เรียกไปโปรดสัตว์เป็นผีที่ดีใช่ไหมครับ
เอ่อผีที่ดี ก็
ครับ
เรียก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 ให้ไป
ครับ
เรียกให้ไป ไปไปโปรดสัตว์
ครับ
ไปโปรดสัตว์ก็ก็เลยไปเข้าก็เลยเข้าไปพอดีเข้าไปนี่ มีโยมคนหนึ่งเขาถามอยู่นะก่อนจะเข้าไปป่าช้า
ครับ
เขาก็ว่า เออหลวงพ่อจะเข้าไปอยู่หรือมันผีตายโหงนะวะเขาถูกข่มขืน ท้องกลมด้วยแล้วเขาว่าอย่างนี้แหละ
โอ้โฮ ครับ
ก็เลยว่าอ้าว มีคนเรียกนะโยมเรียกเรียกอยู่ในป่านู่นเห็นไหม แต่ว่ามองไม่เห็น แต่อาตมามองเห็น ก็เลยก็เลยเข้าไป ไปปรากฏอยู่
ครับ
พอดีปรากฏก็บำเพ็ญสวดมนต์อาบน้ำให้ทุกอย่าง บำเพ็ญภาวนา เห็นเหมือนกับเขาใส่ผ้าคลุม คลุมคนท้องเหรอ
อ๋อครับ
เออขาวๆเพราะกฎอาตมามันก็ มันไม่หนาเท่าไหร่นะมันก็บางมองเห็นนะมองเห็นชัดเจน
ครับ
เออกด แล้วก็ ก็เลยมองมองเห็น มองเห็นเป็นผ้าคลุมขาวๆเดินไป ก็ เห็นเขาเดินไปตรงตรงที่เบ้า เขาเรียกว่าทำทำเอ่อทำที่ใส่ศพไหม
มันเป็น
นี่ครับ
เหมือนกับอะไรอะครับ เหมือนกับเมรุเผาศพเหรอครับ
เบ้า ไม่ไม่ใช่เมนนะแต่มัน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 เป็นเป็นโลงโลงศพไหมโลงศพ
อ๋อครับ
ที่เขา ทำศพไว้ ก่อนจะเผา
ครับ
เขาเขาไม่เผาไหมคนตายโหง
เขาจะฝัง
เขาจะ
ฝังไว้ก่อนใช่ไหมครับ
เออฝังแล้วก็ทำทำอิฐทำอะไรปูนอะไรฉาบไว้ดีๆเลย
โอ้โฮ
เรียกว่าเบ้าภาษาอีสานเรียกว่าเบ้าอะไร ภาษาไทยเรียกไงเรียก เออเรียกที่ที่ที่เก็บศพ
<chuckles> ใช่ครับ
เออ ภาษาอีสานว่าเบ้าเบ้าเก็บศพ
ครับ
เออก็เลย มองไปก็เลยไปเห็นก็เลยสวดอภิธรรมให้ เนี่ยสวดอภิธรรมให้เขาก็อยู่นะเขาก็หยุด เขาก็ไม่มาอีก นี่เออแล้วแล้วแล้วโยมเอ่ออยู่ในอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
อยู่ในหมู่บ้านนี่ ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ นานนะ พอมืดค่ำมาปุ๊บดับไฟนอนไม่มีคนเดินถนน มีแต่หมาร้องเขาว่าผู้หญิงคนที่ตายมันเป็นผู้หญิงที่
ครับ
ท้องมันมันท้องท้องอยู่นะแต่แต่ท้อง ท้องยังไม่เยอะท้องประมาณ กี่เดือนอ่ะ สามเดือนหรือ สี่เดือนเนี่ยนะ
ครับ
ยังไม่เท่าไหร่นะ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ยังไม่ได้ยังไม่ใหญ่ท้องท้องยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ถูกข่มขืน
อื้อฮือ
ข่มขืนตาย นะ ก็เลย แม้แม้แต่พระนี่ ต้องเอาโถนไป นั่งขี้อยู่ในห้องห้องนอนอ่ะ
ครับ
เยี่ยวก็ใส่โถนขี้ก็ใส่โถนตื่นเช้ามาค่อยเอาลงมา
อือฮึ โอ้โฮ
เพราะเพราะว่ามัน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 แรงนะ
ใช่ครับ
คนที่ตัดควบคุมอ่ะ
เหมือนกับแม่นาคเลยใช่ไหมครับ เฮี้ยนแบบนั้น
เออนั่นแหละ พอ พอพอ พอจากนั้นนะพอพอจากนั้นปู่ก็อยู่ในป่าช้านั่นแหละ
ครับ
โอ้ยมันก็มันก็แรงนะแต่ถ้าปู่ไม่มาเป็นภาวนาไม่ ว่ายอยู่ไม่ได้เหมือนกันแหละ
ใช่ครับ ถ้าพระบวชใหม่เข้าไปอยู่ในป่าคงอยู่ไม่ได้ล่ะครับ
มันก็อาจจะ จิตวิปลาสเขาเรียกว่า บ้าภาษาภาษาบ้านเราเรียกว่าบ้า
ครับ
แต่ภาษาภาษาธรรมะนี่ว่าจิตวิปลาสจิตวิปลาส
ครับ
อืมนั่นแหละก็เลย พอดีปู่ก็บำเพ็ญมานานแล้วก็เลย พอเอาตัวรอดได้
ครับ
เออใจ มันอยู่กับใจใจเราเป็นประธานใหญ่เราก็บอกว่าอะไรล่ะ เกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ทำบุญให้อุทิศให้แผ่เมตตา
ครับ
บอกเขาว่าไม่ได้มากวนไม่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 ได้มาข่มเหงทั้งทั้งจิตวิญญาณ
ครับ
ก็ได้บอกเขาไปเรื่อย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 บอกเขาก็หยุดเขาก็ไม่มา ทำลายเราแล้วก็อยู่สบายบำเพ็ญภาวนาแต่ก็กลัวเหมือนกันนะ
ครับ
กายนอกเรากลัวนะกายในเราสู้นะ กายในกายในนี่เราว่าเราเกิดแก่เจ็บตาย
ใช่ครับ
รู้สภาวะจิตแต่ว่ากายกายนอกเราเห็นมองเห็นนี่มันขนขนลุกสู้มันจะรู้สึกนะ
ครับ
เรียกว่ากายนอกกายใน พอดีปุ๊บปู่ก็บำเพ็ญไปก็ อยู่ได้ สามคืน
โอ้โฮ นานเลยครับ
อยู่ได้สามคืนก็บอกให้โยมเขามาทำบุญที่นั่นแหละให้ทำบุญให้เขา ส่งวิญญาณให้เขาให้พระมาสวด อภิธรรมสวดมาติกาทำบุญให้จากนั้นมาไม่มีอะไรเลยในหมู่บ้านหมาก็ไม่ ร้องไม่เห่าไม่หนหวยบางคนก็สบายแล้วไม่เห็น ไม่เห็นปรากฏ
ครับ
ตอนแรกๆก่อนที่ก่อนที่เขาตอนที่เขาตายเนี่ย เขาศพ มาเนี่ยโอ้ย ตามหมู่บ้านจะร้องขอความช่วยเหลือ นะก็
ครับ
มีมีมีประสบการณ์ ก่อนจะเข้าภูเขาก็ก็มีนำตามหมู่บ้านนะ
ครับ
ตามหมู่บ้านก็ก็เจอ
ครับ
เออก็ก็เจอวิญญาณ เออเรื่อยๆ
ครับ
มันก็มีหลายที่ก็มีมีอีกที่หนึ่งก็มี แต่ว่าปู่นี่จะไปนอนที่ เบ้าเขาเลยนะ ตรงที่เขาเก็บศพนะ
โอ้โฮ ทำไมปู่ถึงเลือกที่จะไปนอนตรงเบ้าเก็บศพครับ
โอ้โหมันมันมันเงียบนะ
ครับ
แล้ว มันต้องไปว่าไป มันเงียบแล้วก็สงบ เอ่ออยู่ในเบ้านี่ปู่แบบว่าแต่แต่ตอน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 ไปนอนอยู่ในเบ้านี่ก็นอนกลางคืนแหละแต่ว่ากลางวันกลางวันจะมาอำนะ
ครับ
คือคือวิญญาณผีคือเราจะปล่อย ปล่อยจิตให้ว่างนะ
ครับ
แต่ปล่อยจิตให้ว่างผีอ่าผีมันจะมาอำเราเรียกภาษาอีสานว่าเรียกไม่เรียกว่าอำ ภาษาไทยเรียกว่าผีสิงผีเข้าสิง
ครับ
วิญญาณวิญญาณเข้าสิงเพราะว่าข่มขืนเหมือนกันคนนี้เป็นเป็นเป็นนักศึกษา นักศึกษาแล้วนักเรียน
ครับ
แต่ไม่ใช่ท้องกลมหรอกนักเรียนถูกข่มขืนก็เลย เขาเลยทำเป็นเบ้าแล้วก็ก่อให้เห็นเลยแหละไม่ได้ฝังดินนะ ก่อให้เห็นแล้วก็มีรูปถ่าย รูปสาวเขานักศึกษาปู่ก็นอน หันหัวไปเหมือนเหมือนกับเขาตายนะ
ครับ
ก็เลยว่าปู่ไม่ชอบว่าชอบ ชอบว่าทดสอบวิญญาณทดสอบว่ามีผีจริงไหมอย่างนี้นะชอบ เอ่อ
อ๋อ ครับ
ทำไมถึงงมงายกันอย่างนั้นอย่างนี้ปู่จะชอบไป นั่งอยู่ตามปู่เขา เราก็นอน พอดีก็เลยไปบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่นั่นน่ะ ก็เลยตอนตอนบ่ายโมงตอนที่เขาเอาศพเข้าป่าตอนเขาเผาผีนี่แหละ
ครับ
บ่ายโมงบ่ายโมงกว่าๆนี่แหละ ก็เลยไปทำท่าทำทางว่าผีมีจริงหรือ ก็เลยว่าผีผีผู้หญิงเนี่ย รูปรูปอ่ารูปถ่ายอยู่ในอยู่อยู่หน้านี่ก็สวยงามหุ่นดีโอ้ยที่รักจ๋าว่าอย่างนี้แหละว่าไปเรื่อย <laughs> ว่าไปตามแบบทดสอบมีไหมวิญญาณน่ะมีแท้ไหม
ครับ
เออเคลิ้มไป เหมือนกับจิตเราที่เข้าไปอยู่ในกระโหลง
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนเหมือนกับคนไม่ใช่ไม่เหมือนกับศพเลยนะ ผิวพรรณก็ผ่องใสหน้าตาก็สวย ก็เหมือนกับเขาจะเอาเอาไปเป็นเมีย
ครับ
โอ้เอาเอาไปเป็นผัว เออผู้หญิงเขาจะเอาเป็นผัวเป็นผัวเอาไปเป็นหนึ่งผัวผีไหม
ครับ
เออเขาจะเอาไปเป็น เออก็เลยว่าพุทโธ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 ว่าอย่างนี้นะก็เลยหายไปก็เลย แต่จริงๆมันก็เข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันมีมันมี
มีปูนโบกไว้
เออ เออมีมีปูนอัวไว้ <laughs> นั่นแหละก็เลยว่าโอ้นี่ ก็เลยว่าของจริงมันมี
ครับ
ใครไม่เชื่ออะไรก็ก็ก็ไปดู เพราะว่าปู่นี่อ่าไปศึกษาดูแล้ว แท้จริงเลยมี
ครับ
มี เรื่องเอ่อเรื่องเรื่องลึกลับเรื่องวิญญาณนี่ปู่จะชอบนะ
ปู่ใจกล้ามากๆเลยครับ
แต่เขา บอกโชคลาภด้วยนะเออก็พอดี ปู่ก็ว่า ขอโชคขอลาภเด้อเดี๋ยวจะบอกพ่อแม่ให้ นี่ อยู่อยู่อำเภอกระนวนนี่
อ๋อครับ
อยู่บ้าน
ขอนแก่น
บ้านบ้านฟาแต้เขาเรียก
ครับ
อยู่อำเภอกระนวน
แล้วตอนนั้นปู่ ได้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นก็ยังไม่แก่นะตอนนี้ผมก็ประมาณ อ่าห้าสิบแปด
ครับ
แต่ตอนนั้น ตอนนั้นก็ประมาณ พรรษา พรรษาที่เจ็ดที่อะไรเนี่ย
ครับ
เออ
โอ้ก็ก็นานมากเลยครับ
เออก็ตอนนี้ก็สามสิบพรรษาแล้วผม
ครับ
เออแล้วก็พอดีเขาก็มาบอกเลขว่า เออเขาก็ก็ก็จำวัดอยู่อยู่บนนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยว่าจะจะบอกพ่อแม่บอกอะไรนะถ้าพ่อแม่มา ให้ให้ไปบอกพ่อแม่มาหา ปู่แล้วปู่จะบอกโชคลาภให้แล้วก็ทำบุญหาหาร
ครับ
สวดวิธรรมสวดวัติกาให้เรียบร้อยเสร็จทุกอย่างเขาก็มาบอกว่าสูงแปลกๆอย่างนี้นะ
อ๋อครับ
ข้างล่างข้างล่างนี่ หกเจ็ดหกเจ็ด
ครับ
พอเลขออกมาล่างออกหกเจ็ดข้างบนออกศูนย์แปดแปดโอ้โห ตั้งสามตัวเลยผีช่วงนั้นปู่ปู่จะไปอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
พ่อแม่เขาก็เลย มาทำบุญทำทานทำอะไรให้ พระอยู่ที่นั่นก็เลยคอย คอย มีอยู่มีกินด้วยแล้วก็ได้มีโยมเข้าเข้ามาหาเยอะแยะ
ครับ
นี่คือถ้าถ้าเราไปดีกับผีเขาก็ให้ดีนะ
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของปู่สารคาม ปู่สารคามซึ่งเป็นพระที่พบเจอผีวิญญาณสัมภเวสีผีตายโหงนั้นเยอะมากเลยนะครับ ถ้าอยากติดตามเรื่องราวของปู่สารคามเจอผี เจออะไรพวกนี้อีก ก็อย่าลืม ดูในคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ